ย เอ้ มิกกี้เจอเพื่อน นางทิชาห้องครูเปิ้ล เดี๋ยวถ่ายไปให้คุณครูหมวยดู
เปิดทาง
อ้าวเปิดทางเหมือนกันเลยเล่นด้วยกันเลย งงงงไม่รู้จะเล่นกับเด็กผู้หญิงยังไงดี ถ้าจะทานเก่งนะคะ นะคะอันนี้ไม่ค่อยทานทานแต่นม <laughs> ได้แต่สูงอย่างเดียว
ทานเก่งมาก
ฮ่าดูแบบว่าโอ้โหทานเก่งแข็งแรงนะ มิกกี้เดี๋ยวหงายหลังตกอะลูกเอ้ย อืมน่ารักน่ารักนั่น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  มีเพื่อนเล่นกับเพื่อน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย